โอ้โห ไม่มาเลย เฮ้ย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 บั๊กปะเนี่ย เฮ้ย คุณผู้ชม สี่สิบฟรีเกมว่ะ เอาอีกเก้าร้อยบาทนะครับ เฮ้ย มาอีกเหรอ เฮ้ย ห้าสิบฟรีเกม มันเป็นตัวแพงไงครับ มันไม่ค่อยจ่าย มันไม่ค่อยมา มันไม่กล้า มันมาแต่ฟรีเกมอ่ะ มันใจตุ๊ด เฮ้ย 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 หกสิบฟรีเกม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ผู้ชมที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรทำตาม ส่วนพวกผู้ใหญ่ก็ติดตามกันด้วยนะจ๊ะ
กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นสล็อตและคาสิโนทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม MR2 Channel อีกเช่นเคยนะครับผมอยู่กับหน้าเว็บ ufa เก้าสองหก นะครับ เราเล่นอยู่ค่ายโจ๊กเกอร์เหมือนเดิมเลยนะครับ ตอนนี้เราเล่นอยู่เกมแม่มดนั่นเองนะครับผม อีน้ำแม่มดตัวดีนั่นเองนะครับ วันนี้พกทุนมาที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ ไม่ไม่ได้มาซื้อ free spin นะนะครับ bet ยี่สิบ บาทหมุนแบบ fast เลยนะครับ แบบ fast play ไปเลยนะครับ ห้าสิบทีนะมาดูกันการหมุน ห้าสิบ ทีนี้จะเข้าหรือเปล่านะครับผม ถ้าเข้าเร็วไม่ขาดทุนก็ดีนะครับ โอเค อย่างนี้ สิบห้า หมุนไป สิบห้า ทีนะ เข้าเลยนะครับ ใช้ทุนที่การหมุนไป สามร้อย นะครับ สามร้อย บาท เข้าเลย เข้ากี่ตัว เข้า สาม ตัวนะครับ ก็ยังโอเคอยู่นะ เป็น Five of a Kind ตัว A นะครับ แล้วก็เลขสิบนะครับ ได้มาที่ตอนแรกเลยนะครับ สามร้อยห้าสิบ บาท มาดูกันเราจะได้ตัวสุ่มเป็นตัวอะไรนะครับ ตัวถูกตัวแพง โอ้โห เป็นกบ มันเป็นตัวค่อนข้างแพงนะครับ เป็นตัวที่มาค่อนข้างยากที่จะ Five of a Kind ยากมากเลยนะครับ แต่ตัวกบมันดีอย่างหนึ่งคือมาสองตัวก็จ่ายแล้วนะครับ แต่จ่ายไม่แพงอ่ะ จ่ายแค่ร้อยเดียว สองตัวร้อย สองตัวร้อยนะครับ เล่นซะเป็น เจ เจ ไปเลยนะครับ กูไม่ได้มาซื้อ เจ เจ นะเฮ้ย สองตัวร้อยอ่ะโห มาให้กูหน่อยก็ได้แล้วสามตัวสี่ตัวเฮ้ย เกินไปอ่ะเปล่า ไอ้สอง ไม่ได้มาซื้อ free spin นะเว้ย ของฟรีอ่ะต้องแจกหน่อยแล้ว ก็อย่างที่เห็นนะครับ มันไม่ค่อยแจกนะครับ ถ้าเป็นตัวอักษรมันยังจะดีฝ่านะครับ อย่างน้อยเราก็ได้ Five of a Kind ค่อนข้างบ่อยนะ ดูดิ โอ้โห มาสองตัวอยู่แค่สองทีเองนะครับ โอ้โห แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าหมุน คือหมุนฟรีก็ยังมีกำไรอยู่นะ อย่างน้อยๆก็ได้กำไรนะครับ เราพกทุนมาที่ หนึ่งพัน ไง แต่เรา bet แพงด้วย bet ยี่สิบ บาทนะครับ ซึ่งเราได้กำไรมา สี่ร้อยละนะครับ ก็ลดเลยละกัน สิบ บาทไปสี่ที สี่สิบทีนะครับ ก็คือเอากำไรหมุนไปนะครับ สี่สิบ ที เราจะได้หรือเปล่า เรามาดูกันนะครับ หมุนไปยี่สิบเจ็ดทีแล้วนะ ยังไม่มีอะไรเลยนะ สามสิบห้าแล้ว สี่สิบแล้วครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ขาดทุนนะครับ หมุน สี่สิบที ใช้เงิน สี่ร้อย บาทนะครับ ได้คืนมาที่ สองร้อย กว่าบาทนะ ก็เพิ่ม bet เลยละกันนะครับ bet ยี่สิบเหมือนเดิมเลยนะครับ หมุน max น่าจะ หกสิบ ที ไปเลยครับ หกสิบ ทีนี้ขอให้ได้เข้า free spin นะ เข้าไวๆนะ สัก สามสิบ ทีเข้าเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สามสิบสอง ทีแล้วยังไม่มาเลยนะครับ ตอนนี้ได้คืนมาแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ทีเองนะ เอ้ย ขออภัยครับ ไม่ใช่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะครับ โอ้โห เบอร์อะไรเนี่ย นะครับ สาม โอ้โห สี่สิบห้า ทีเข้าไปแล้วนะครับ ได้คืนมาที่ ร้อยกว่าบาท หกสิบ ทีได้คืนมา สามร้อย เจริญเจริญละกูเวรกรรมละหายหำเอ้ย เหลือ สามร้อย บาทนะครับ งามไส้ละ bet สามสิบเองแม่งเลย ไหนก็ไหนๆละ เหลือ สิบ ทีนะครับ ไป หมดก็คือหมดนะครับ หมดก็คือ เอ้ย โอ้โห สองทีเข้าเลยขอบใจมาก ไอ้น้องรัก อื้อหือ เข้ากี่ตัวเนี่ย หนึ่ง สอง สาม โอ้โห สามเหมือนเดิมนะครับ ก็จะได้เป็นตัว J กับตัว K มานะครับ ก็ได้มา เก้าสิบ บาทนะ ขอเป็นตัวอักษรแต่ว่า bet ละ สามสิบเป็นนะเว้ย นะโม นะโม นะโมพุทธายะ พ่วง ต้องเล่นของสักหน่อยแล้วไอ้พวกนี้ โอ้โห ตัวแพงอีกแล้วอะ ตัวแพงมันไม่ค่อยจ่ายนะครับคุณผู้ชม มันจ่ายน้อยอะ มันไม่ค่อยมาดูดิ มันมาแค่ตัวสองตัวแค่นั้นเองอะ โอ้โห ตอนนี้กบมาสองตัว หนึ่งครั้งแล้ว เฮ้ย ฟรีในฟรีเหรอ ฟรีในฟรีเหรอ โอ้ โอ้โห คุณนึกว่าหลอกกู ฟรีในฟรีนะครับ ยี่สิบ free spin เข้าไปแล้วนะ มาดูกันว่า ยี่สิบ free spin นี้เราจะได้กำไรออกไปกี่บาทนะครับ อ้าว ค้างอ่ะ ค้างอ่ะ โอ้โห ค้างแล้วก็ไม่จ่ายกูด้วย เหลือ สิบหก free spin แล้วนะครับ เรื่อยๆนะ เรื่อยๆ เนี่ยอย่างที่ผมบอกตัวแพงมันไม่ค่อยมานะครับ มันจะมาแค่ตัวสองตัวเท่านั้นเองนะครับ มันซึ่งมัน มันไม่ดีต่อให้เรามี free spin เยอะ มันก็ไม่ลุ้นไม่ค่อย ไม่ค่อยมา เกมเนี่ยถ้าเกิดเป็นตัวอักษรแล้ว Five of a Kind จะจ่ายแพงมากเลยนะครับ แต่มันมาทีละสองตัวนะครับ จ่าย มันจ่ายค่อนข้างถูกครับคุณผู้ชม มัน อ้าว เน็ตหลุด เฮ้ย จะหลุดออก ออกปะเนี่ย เฮ้ย ไอ้สอง โอ้โห หลุดยาวเลยเฮ้ย เกินไปหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย โอ้โห โอ้โห มาแล้ว หลุดพร้อมกับมากับ free game เฮ้ย เอาว่ะ สามสิบ free game มึงต้องเห็นอะไรดีๆแล้วนะ โอ้โห มาสามตัว โอเค แจ๋วเลย สามตัวเก้าร้อยนะครับ เนี่ย มาสักสามตัวเนี่ย มาเก้าร้อยประมาณสักสี่ห้าทีนะพอแล้วนะครับ โอเค สวย โอ้โห ไม่มาเลย เฮ้ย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 บั๊กปะเนี่ย เฮ้ย คุณผู้ชม สี่สิบ free game ว่ะ เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องจะจัดไอ้เหี้ยมาได้ไงวะเนี่ย สี่สิบ free game มึงต้องจ่ายกูแล้วนะ ไอเวน โหแล้วเหลือ free game เหลือๆเลยนะครับ ยี่สิบหก ฟรีนะครับ โอ้โห ปั่นเลย ปั่นแบบ ไหลๆหย่อมๆเลยนะครับ ปั่นไปเรื่อยๆเลยนะครับ ไม่มีวันหมดนะครับ หลอกหยอกนะครับ มันหมดนะครับ เดี๋ยวมันก็หมดแล้วนะครับ โอเค มาอีกสองตัวนะครับ ตัวแพง มันก็ไม่ได้แพงมากจนเกินไปนะครับ แต่มันก็เป็นตัวแพงอีกหนึ่งตัวนะครับ ตอนนี้เราเหลืออยู่ ยี่สิบ free game แล้วนะครับ ก็มาอีกสองตัว สองตัวจะจ่ายแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเองนะครับคุณผู้ชม มันมาทีละสองตัวอย่างเงี้ยก็อย่างน้อยก็ถือว่าจ่ายนะครับ ไม่ซีเรียสอะไร เพราะว่า free game เรามาค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเกิดมาแค่สิบ free game ป่านนี้เราออกไปแค่ แปดเก้าร้อยเองนะครับ ตอนนี้มันได้ free game เยอะหน่อยนะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เอามาอีกแล้วสามตัวว่ะ หูนึกว่าจะได้ five of a kind เอ้ย four of a kind คือสี่ตัวนะครับ ไม่เก้า win อีกที่เก้าร้อยบาทนะครับ เฮ้ย มาอีกเหรอ เฮ้ย ห้าสิบ free game เกินไปหรือเปล่า ผมผมไม่เคยเข้าฟรีในฟรีเยอะขนาดนี้นะ เต็มที่แค่ ยี่สิบ เกม ยี่สิบ free game สามสิบ free game เท่านั้นเองนะครับ นี่ล่อไป ห้าสิบ free game แล้วอ่ะ โอ้โห ถ้าเป็นตัวอักษรนะ ผมได้เยอะแน่ๆอ่ะ ผมบอกเลย แม่นึกว่ามาอีกกดหยุดกดหยุดเลยนะเมื่อกี้ อื้อหือมาทีละสองตัว เนี่ยถ้าเป็นตัวอักษรเป็นเลขสิบเนี่ยเผลอๆผมผมได้แตะแตะสี่ห้าพันแล้วมั้งครับเนี่ยป่านเนี่ย มันเป็นตัวแพงไงครับ มันไม่ค่อยจ่าย มันไม่ค่อยมา มันไม่กล้า มันมาแต่ free game อ่ะ มันใจตุ๊ด เฮ้ย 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 หกสิบ free game เกิน มาเกิน มาดีเกิน โอ้โห มาแล้วมึงก็จ่ายกูด้วย เฮ้ย เหลือตั้งยี่สิบ free game มาแล้วก็ไม่จ่ายกูเวเนย โอเค มาสองตัว เนี่ย ยี่สิบ free game มาสองตัวเนี่ย ร้อยห้าสิบบาท สิบทีก็พันห้าละ เดี๋ยวมึงมาสิบทีเนี่ยกูพอใจแล้วเพื่อน โอ้โห กบ กบมาสี่ตัวเมื่อกี้ โอเค มาอีกสามตัวนะครับ เก้าร้อย นะครับ สวยนะครับ ก็เหลืออยู่อีกสิบแปด free game นะ ผมจะกดจุดกดหยุดอย่างเดียวเลยนะครับ มันจะได้เร็วๆหน่อยนะครับ หกสิบ free game มันนานเลยนะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับ โอเคมาอีกสองตัวอีกร้อยห้าสิบมาพร้อมกับกบนะครับ รวมเป็นร้อยแปดสิบบาทนะครับ ตอนนี้ยอดเงินอยู่ที่ห้าพันเจ็ดร้อยแล้วนะ ก็ถือว่าได้กำไรอยู่ สี่พัน กว่าบาทแล้วนะครับ โอเคครับ เหลือสิบ free game นะครับ แม่มดมาดีมาก มาดีเกิน จริงๆ ใครเล่นช่วงเดียวผมนี่ถือว่าฮอตมากเลยนะครับ โอ้โหนึกว่ามาอีกแล้ว มาอีกสองตัวนะครับ โอเค หกพันเข้าไปแล้วนะ กำไรห้าพันแล้วนะ เหลือห้าทีนะครับ โอเค มาอีกสองตัวเป็น หกพันสามร้อย นะครับ ได้อีกร้อยห้าสิบบาทนะครับ เหลืออีกสี่ทีสุดท้าย ก็ยังมาอยู่อีกสองตัวนะ โอเค ร้อยห้าสิบบาท เอามาสามตัวว่ะ สวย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  สวยสวย เจ็ดพันสามร้อยแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาอีกเปล่า กูนึกว่าจะมาให้กูสักร้อย free game ไม่เวน มาดีเกิน โอเคครับ จบ free game เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ทุน หนึ่งพัน นะครับ ถอนออกที่ เจ็ดพัน เจ็ดพัน เจ็ดพันหก แปดสิบ นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็รับชมแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ใครอยากเล่นก็รายละเอียดอยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไปแล้ว ไว้เจอกันต่อคลิปหน้า บ๊ายบาย วู้